Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ นายฝรั่งเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบรรดาศิลปิน แก๊งสี่โพธิ์ดำเสียงทรงพลังปะทะแก๊งหนุ่มหล่อเสียงมีเสน่ห์
ดวลใบไร้มือ สอเสือคำต่อไปเตรียมตัว ไปเด้
โอ้โห สังคังสังคัง
สังคัง สวยอ่ะไปเจอ อันของพี่เอ๊ะพอดีเลย
แล้วน้องก็จ้อง
แล้วเอาคนไม่มีมารยาทมาใบ้คำมารยาทมาใบ้คำมารยาท มันจะใช้ยังไงอ่ะ
และมาดูลีลาการใช้เสียงของตั้มและเอะกับเกมในตำนาน E-Melody
ในใจลึกๆพูดคำจาที่เธอมองกันเหมือนกันก้มหน้าคาใจ
คาใจมา
ช้าไม่กลัว
ช้าไม่กลัว
สองรัก
สองรัก
อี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 
สงสาร
สงสาร
อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ
ข้ามมาข้ามมา
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ข้ามมาข้ามข้ามกูต้องลง
ขืนเครงไปพร้อมกันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคมนี้ เวลา 18:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus